มาแล้วมาแล้ว มาเอาแนวมันไปวาน มาเอาแนวขี้คร้านไว้แต่นอนตื่นสวย อาจารย์เก่งมาแล้วมื้อนี้กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากิน คะน้าหมู อื้อหือ ไข่ดาว เนี่ย อืมอืมไข่ดาวเยื่อมๆเลย เขาจะเอิ้นว่าไข่บักตูม แซ่บ อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้อง อื้อหือ ไข่มะตูม อื้อหือ ยอดเยี่ยม กินแล้วมีแห้งมีแห้งต้องเจ้าเลย อืม มื้อนี้มาแบบอาหารไทยๆในจังหน่อยผัดคะน้าหมู อือหือ อื้อหือ สุดยอดแห่งความแซ่บบ่นี่ อืมอืม สุดยอดเลยพี่น้อง อืม อืม ถือกินแบบโชว์เลยมื้อนี้ พี่น้องได้เห็นเลย เพี้ยมาเด้อ อือหือ แซ่บ มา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  อือหือ ไข่ดาวสองหน่วยเลย เขาบอกไว้ว่ากินไข่เนี่ยบำรุงไข่ ไข่ไก่เนี่ยมีโปรตีนหลายพี่น้อง สุดยอดเลย อ้วนอ่ะ อือหือ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บพี่หลี ขอบอก อื้อหือแซ่บ ยอดเยี่ยมเพี้ย มื้อนี้พาพี่น้องมากินคะน้าหมูไข่ดาว อาหารไทยๆแซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ เออโอ้ย อิ่มท้องจนจากไข่นี่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะพี่น้องครับ ซอย เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงเพราะว่ามีโปรตีนสูงครับพี่น้องครับไข่ อืมผักคะน้าคือกัน กินผักก็มีประโยชน์มีวิตามินสูงครับพี่น้องครับ เนื้อสัตว์เนื้อหมูเนี่ย ก็มีโปรตีนสูงคือกันครับพี่น้องครับ กินแล้วอิ่มพี่น้องแซ่บอีหลีสุดยอดเลยโอ้ยมามามากินนำกันเร็วเร็วเร็ว